สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีทำสังขยาใบเตย ใส่นมสดแทนกะทิ สูตรนี้อร่อยเข้มข้น ทำง่ายแค่ ห้า นาที เอาไว้จิ้มขนมปัง หรือใส่เป็นไส้ขนมต่างๆ นำไปต่อยอดทำขายได้เลยค่ะ รับรองความอร่อยหอมมัน ขั้นตอนแสนง่ายค่ะเพื่อนๆ เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนนะคะ เริ่มจากใบเตยหอม นำมาหั่นให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ใส่นมสดหรือว่าจะเป็นกะทิแล้วแต่เลยนะคะ เจ๊ปานใช้นมสด ไข่ไก่ เกลือเล็กน้อย แล้วก็แป้งข้าวโพด หรือแป้งมันก็ได้ค่ะ เตรียมโถปั่น หรือจะเป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็ได้ค่ะ เจ๊ปานก็จะใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ เริ่มจากใส่นมสดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนด หรือถ้าไม่มีจริงๆใส่น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อย แป้งข้าวโพด จะใส่แป้งมันก็ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ใส่ใบเตยหอมลงไปเลยค่ะ นำทุกอย่างมาปั่นจนละเอียดนะคะ ใช้ความแรงเท่าที่จะแรงได้เลยค่ะ ปั่นจนละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะได้ผลงานแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำมากรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ นำผ้าขาวบางมารองเอาไว้แบบนี้ค่ะ บีบน้ำออกจากผ้าขาวบางจนกว่าจะแห้งนะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เตรียมภาชนะสำหรับนำมากวนสังขยา เจ๊ปานใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้นะคะ ง่ายและสะดวกดีค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไม้พายกวนน้ำสังขยาไปเรื่อยๆค่ะ กวนไปสักพักหนึ่งนะคะ น้ำสังขยาก็จะเริ่มเหนียวงวดแบบนี้ค่ะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าตอนนี้สังขยาใบเตยหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้จะได้สังขยาใบเตยที่เนื้อเนียนละเอียด รับรองความอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ เท่านี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เทออกมาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ โอ้โห สีสันน่าทาน เข้มข้นมากๆเลยค่ะ ราดนมสดเพิ่มความหอมมันอีกหน่อยยังได้เลยนะคะ เจ๊ปานก็เตรียมขนมปังแผ่นแบบนี้ค่ะ สำหรับนำมาจิ้มสังขยานะคะ จะเอาปาท่องโก๋มาจิ้มสังขยาใบเตยยังได้เลยค่ะ จิ้มได้ทุกอย่างเลยนะคะ สังขยาใบเตยทำง่ายๆ ทำเองอร่อยเข้มข้น รสชาติกำลังดีเลยค่ะ คุณแม่สามารถทำให้เด็กๆทานได้นะคะ เป็นมื้อของว่างทานเล่นที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ จิ้มขนมปังแบบนี้เลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมันอร่อยมากๆ เพื่อนๆสามารถลองทำเอาไว้ทานเอง หรือเอาไว้ต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานขนมปังจิ้มสังขยาก่อนค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยคลิปหน้าด้วยค่ะ